สวัสดีครับกับ LINE Rangers ครับ จากคลิปเมื่อบ่ายนะครับ โอเคสูงสุดเลทสูงสุดได้ สิบแปด รูบี้ครับ ผมก็จะประมาณนี้ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วกัน จะได้ไม่ต้องกังวลมาก โอเค Shop ไม่มีอะไรใหม่ก็ ถ้าจะมาใหม่อีกทีคงจะกลางเดือนครับ ก็ไม่แก้ไขอะไรแล้วกัน ผมก็ซื้อหมี่น้ำแข็งเก็บบ้างก็แล้วกัน ยังไงก็ยังไม่มีของใหม่นี่นะ จะได้ super master เขาบ้าง สุดท้ายก็อาจจะอาจจะได้ใช้นะ เพราะมันก็โหดพอสมควร ส่วนตัวนี้ไม่แน่ใจเลยครับ ไม่รู้จะมีสองตัวไปทำไม พูดตรงๆเลย <laughs> จะมีสองตัวไปทำไม มันก็เก่งอยู่นะครับ เพราะเป็น super master นี่ ยืนไกลด้วย ถ้าโยนัทโดนัทมันโยนไม่ถึงก็สบาย อยู่อยู่ไกลๆได้สะสมเยอะๆ คงจะโหดดี ก็เดี๋ยวจะสุ่ม Gear กันครับ ชุดเกราะ เข้าไปเลย อาวุธก็น่าสนใจนะ จะได้เลเราจะได้เก่งขึ้น ต้องเป็นของห้าดาวใช่ป่ะ ถอดเกราะห้าดาวดิ ใครใส่วะ เนี่ยว่าอัมมอมันเยอะเกินครับ ไหนของล้นอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เอาโล่นะ เอาโล่ออก โล่อยู่ที่มง ขออภัยมงด้วย ขอถอดออก ปวดหัวนิดหน่อยครับ บ้าหลายเกมไปหน่อย ต้องเรียกว่าบ้าเลยแหละ คนปกติเขาไม่เล่นเยอะขนาดนี้ แกะออกเลยนะ จะได้ดูไม่เหมือนเป็นของใครครับ remove สรุปว่ามันมีหลายหลายอย่างครับ แต่เราจะเน้นอันที่ บวก เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ทั้งโล่ ทั้งกางเกงขาสั้น ทั้งชุดเกราะ แล้วก็หมวกครับ อันที่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เราเอาหมดเลย แล้วที่เหลือก็ดูว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงไหม ก็เลือกอันที่สูงที่สุดไป ซึ่งก็มีสี่ชิ้น ซึ่งถ้าเป็นชิ้นหลังๆ เราก็อาจจะเอาพวกหน้ากากกับแว่นไปด้วยครับ ที่ไปเน้นด้านหลบหลีกแทน ที่จริงมันสี่ชิ้นขั้นต่ำมันคงไม่น่าจะหลุดไปไกลขนาดนั้นไง มันควรจะได้ไง โอเค เริ่มเลยดีกว่า ถูกตังโอเคน่าจะพอบวก จะมีบั๊กอะไรเปล่าวะ ของล้นอยู่เนี่ย โอ้ อันแรกได้ชุดเกราะเลยครับ ชุดเกราะเป็นอันสำคัญเหมือนกัน ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าน้อยอยากได้ เอช พี สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก เอช พี สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเอ่ย มีต้องหลายอย่างที่มันบวกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอา เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึส รองเท้า อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ หลบหลีกอะ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้จดไว้ด้วยว่ะ <laughs> ไม่อยู่ในสารระบบ โอเค อยากไหว้เขว อัน อันต่อไป มงกุฎครับ นี่ก็ไม่อยู่ในสารระบบครับ เอาไว้ โอกาสเหลือน้อยอีกแล้ว โอเค หมวกเหล็กครับ เอช พี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โห น้อยกว่าเดิมอีก โอ้โห อะไรวะ สงสัยได้ โอเค รองเท้ามาอีกแล้ว โอ้โห เน่าแล้วว่ะ ดูท่าทางจะเน่าแล้ว เน่าก็เน่าไปด้วยกันครับ กลับมาที่อันเดิม <laughs> โอ้ หน้ากากครับ โอเค บวกเปอร์เซ็นต์หลบหลีกเยอะดีครับ หกสิบเป็นเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มา หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้การเวทสูงดีครับ การกายน้อยไปหน่อย สุดท้ายก็มาตายอันนี้ก็ยังดีครับ ก็โห อยากได้บวกเป็น เอช พี นะ นี่ก็มีหลบหลีกแล้วก็การกายการเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ มงใส่แล้วจะคุ้มไหมก็เหมือนโดนัทของผมอีกตัวนั่นแหละครับ สุดท้ายก็ใส่สองตัวเลยอะแต่น่าเสียดายมงเรายังอ่อนแอไปหน่อย ควรใส่ไหมสำหรับอันนี้เดี๋ยวอัปเกรดไปก่อนแล้วกัน <sighs> ผิดหวังเล็กน้อยครับ เริ่มตั้งแต่กี่ดาวดี สองดาวแล้วกันนะ โอ้ สามดาวก็เยอะว่ะ สามดาวก่อน มันใช้ตังค์เยอะครับ ใช้ดาวน้อยๆดีกว่า จะได้เคลียร์พื้นที่ด้วย ก็เป็นแถวหน้าที่วิ่งไปหลบกระสุนนั่นแหละ ก็ทำโดนัทอีกตัวก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย ผิดหวังนิดหน่อยครับ มันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์มากี่อันเอง สองอันเองใช่ป่ะ สองในหกอัน แถมออฟ <laughs> อันแรก ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยอะครับ ไม่ถึงครึ่งเลยอะ ก็เจออย่างนี้ก็ผิดหวังนะ น้อยเกินไป ร้อยรูบี้ ก็ไม่ได้รังเกียจอะไร แต่ก็บางทีก็อยากเล่นลองเล่นเหมือนชาวบ้านเขาบ้างไง บางทีดวงจะมาหลบหลีกตลอดก็ โอ้โห คือบางครั้งมันหลบหลีกไม่ได้ก็ล้มตายนะครับ <laughs> แต่ที่จริงมันก็ดีนะหลบหลีกอะ เพราะฝ่ายตรงข้ามถ้าเป็นเลอย่างเงี้ยหรือเป็นตัวยิงอะครับ คือถ้าเราไม่มีหลบธรรมดาเนี่ยก็ตายยังไงก็ตายอะ เพราะเขาคงบวกกันเต็มที่อะ ติดขี้ทีตายครับ ก็ต้องลุ้นไม่ให้ติดขี้ แต่ถ้าเรามีหลบหลีกแล้วเขายิงแรงๆมา เราก็อาจจะหลบได้ แล้วก็รอดไป ใส่ใครดีวะ อยากใส่ให้ตัวที่มันลุยบ่อยๆครับ มงมันเป็นทีมสองไง เอาแบบ ไว้ดันเกมอะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากดันเกมเท่าไหร่แล้ว เพราะถ้าเพื่อนตามไม่ทันก็เหมือนวิ่งไปให้โดนัทปาใส่กระบาล แนวหลังจะตายซะก่อน ก็เลยถ้าจะเป็นตัววิ่งก็ไปพร้อมๆกันดีกว่า ก็คงต้องใส่ให้สายสเตนอยู่ดีแหละครับ เพราะสเตนมันมีค่าพวกนี้ครบไง ถึงจะเสียดายหน่อยๆก็เถอะ เออ ถึงพวกดาวต่ำๆนะที่ครับ จะได้ประหยัด โอ้เพิ่งจะหกสองเอง <laughs> ก็โอเค มันล้นไงครับ ก็ต้องเคลียร์รอบหน้าเดี๋ยวเอาเป็นปืนนะ เดี๋ยวให้เก็บล็อบบี้ก่อน สองสามวันแล้วครับ ได้วันละสิบแปดใช่ปะ พรุ่งนี้ก็เป็นแปดสิบสามวันนั่นแหละ รอผมบวกเสร็จแล้วกันสักครู่ โอเคครับ ใกล้จบแล้ว เคลียร์ของหนึ่งดาวเกลี้ยงเลยทีนี้ โอเค พอดีใช่ป่ะ อันหนึ่งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับ อ่ะ ใช้ภาพทำปก ไปกดผิด เอามามา มือไม้สั่น โอเคครับ เดี๋ยวไปเทียบกับอันที่ไอตัวโดนัทใช้ น่าจะคืนมาสักแสนนะ ไม่หวังโรบี้ไม่หวังของคืนเดี๋ยว หวังกันสักแสน ขาดอีกเยอะครับ ก็ได้เท่านี้แหละ โดนัทไปเทียบของกัน อันนี้สามเก้าศูนย์สองอันเลยเทปใช่ปะ เทียบกันออฟ อ๋อ กันเวทเยอะกว่า ก็สูสีครับ แต่พวก กันเวทกันเวทเยอะก็ดีแหละ ใส่ทับเลยไหมแต่เราเคย ใส่ทับนี่ชีวิตจบแน่ ก็ให้มงใส่ไปก่อนแล้วกันครับ เพราะตัวชนก็น่าจะมีแค่ตัวเดียว ที่มีทั้งกันเวทกันกายครับ จะอัพโดนัทอีกตัวขึ้นมาไหมเจ็ดดาวไม่พอครับ เสียดายเหมือนกัน ช้าช้า ก็จะเป็นอีกตัวครับที่ เอช พี ไม่เยอะครับแต่ Defense หนา และสามารถหลบหลีกได้ โอ้โห Defense ขึ้นกระจายเลยป่ะ โอ้ย ก็ท่านี้ก็การเวทสบายๆครับไม่กลัวเวทเท่าไหร่ แต่ยิงปกติก็ล่วงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์หลบหลีกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยิงสามครั้งหลบได้หนึ่งครั้งครับประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็เท่าที่มีครับ รู้สึกยากจนยังไงไม่รู้ คือมันอยากได้อีกเยอะไงมันก็เลยรู้สึกว่าจน <laughs> คือที่จริงก็ ถ้าน้องๆได้ยินก็โอ้โหมีเยอะขนาดนี้ยังบ่น เราก็อยากได้เยอะกว่านี้ คราวหน้าอีกสักสามวันเนอะก็เป็น อาวุธบ้าง หาปืนสักกระบอกครับ ขอให้สุ่มได้ทีเถอะจะได้ยิงแรงกว่านี้ครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ย อืม ไม่น่าจะมีแล้วก็ไม่เปิดอะไรแล้วด้วยครับ หมดตูด ส่วน ไอ ดี ลองถ้าวันนี้วันที่สามแล้วใช่ไหม ก็ถ้าเก็บ เลเวลถึง Master ห้าสิบ ได้เมื่อไหร่อาจจะใช้คูปองเปิดดูครับ อยากจะได้ตัวใหม่แปดดาวนั่นแหละ ดาวน้อยๆไม่ไม่อยากได้ อีโว ไม่ไหวใช่ไหม เปลืองของด้วย ฮ่า เอาล่ะวันนี้แค่นี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ